นะครับวันนี้มาพบกับเวฟ100นะครับ เวฟ100ลูก53มิลนะครับ นี่นะครับ คาบูเป็นคาบูแดดนะครับ ลูก53ลูก53ครับสเตอร์ได้เป็น14 28นะครับ นี่ครับคอท่อจะเป็น คอ32มิลนะครับ เป็นท่อผ่าหมกครับ ครับไปฟังเสียงท่อกันเลยนะครับ นี่ครับเสียงท่อก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เสียงท่อก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ